สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ วันนี้นะครับมี งาน ดี ไอ วาย มาเสนอท่านผู้ชมอีก หนึ่งอย่างนะครับ เป็น แท่นจับ ลูกหนู ไว้สำหรับตัดเหล็กนะครับผม ซึ่งเป็นอุปกรณ์อีกชิ้นหนึ่งที่ คิดว่าควรมีติดบ้านไว้นะครับ ไว้ทำงาน ดี ไอ วาย ซ่อมแซม ตัดเหล็กสิ่งเล็กๆน้อยๆนะครับผม ไม่ต้องไปพึ่งอุปกรณ์ชิ้นใหญ่ที่ราคาแพงนะครับผม เรามาเริ่มประกอบกันเลยนะครับ วันนี้มีผู้ช่วยครับ ผู้ช่วย ช่วยประกอบนะครับ
Old MacDonald had a farm, E I E I O. And on his farm he had a cow, E I E I O. With a here and a there, here a there a everywhere. Old MacDonald had a farm, E I E I O. Old MacDonald had a farm, E I E I O. And on his farm he had a pig, E I E I O. With a here and a there, here a there a everywhere. Old MacDonald had a farm, E I E I O.
ครับผมก็ ประกอบกันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ แท่น ลูกหนู ไว้ตัดเหล็กนะครับ ขนาดเล็กไว้ใช้ในบ้านนะครับ น่าจะ ตอบโจทย์สำหรับงาน ดี ไอ วาย ของ ทุกท่านนะครับที่ใช้งานที่บ้านนะครับ ไม่ต้องซื้อ อุปกรณ์ชิ้นใหญ่มานะครับผม เดี๋ยวเรามาลองตัดเหล็กกันเลยนะครับ
จะได้ไหม
เป็นเหล็กแป๊บเก่าๆนะครับ ที่หามาได้นะครับ ก็ถือว่าตัดได้ดีพอสมควรนะครับสำหรับงาน เล็กๆน้อยๆที่เรา ซ่อมแซมที่บ้านเรานะครับ ครับหากชอบคลิปนี้ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม ช่อง YouTube ผมไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ